เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 4 พอมันเข้าระยะที่ 4 เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้น
ครับ
ครับเช่นเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะหมดแรงบ้านก็จะหมุน ซึ่งเข้าสู่ขบวนการรักษาทางด้านการแพทย์
ครับ
ด้วยการให้คีโม
แล้วคีโมมันจะฆ่าเม็ดเลือดขาวด้วย มันจะฆ่าเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ดี เม็ดเลือดขาวที่ดีก็คือเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกัน และยังเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอีก มันไม่ถูก
ลุงโหนกอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับลูกหลานหรืออยู่กับใครครับ
พี่สาวน้องสาวแล้วก็ลูก แต่ว่าทุกคนเขาก็มีครอบครัวเขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาไม่ได้มาใส่ใจเราก็เหมือนตัวคนเดียวที่จะต้องต่อสู้กับชีวิตกับเวลาที่เหลือช่วงที่เราให้คีโมก็คือ6 เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ 1. กินอาหารไม่ได้ เหม็น เบื่อไม่อยากกินร่างกายเราก็ยิ่งอ่อนแอใหญ่สิ่งที่เราได้รับในระหว่างที่อยู่ในโรงพยาบาลก็คือกลูโคสเป็นสารอาหารอันเดียวที่เราได้รับส่วนสารอาหารอื่นเรากินไม่ได้เพราะเราจะอาเจียนออกมาหมด
ถ้าคุณกินกลูโคสคุณกินน้ำตาล คุณไปป้อนเซลล์มะเร็งให้โตเลย น้ำตาลนี่ ถ้าไม่ได้เข้าไปในร่างกายเซลล์มะเร็งมันอดตาย แต่ถ้าเซลล์มะเร็งกำลังจะตายได้น้ำตาลเข้าไปมันเต้นระบำเลย เพราะฉะนั้นน้ำตาลของหวานต้องหยุดแน่นอน
เรามีความหวังว่า ร่างกายเราดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ต่ออย่าให้ตัวเองเป็นภาระของลูกหลานการลุกลามเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อหลังจากที่ให้คีโมแล้ว6 ครั้งสิ่งนี้ก็ปรากฏขึ้น
ครับ
เซลล์มะเร็งนั้นมันไม่ต้องการที่จะตายมันกลายสภาพมันหนีไปอยู่ที่รอบอวัยวะเพศพอหมอเห็นเข้าก็ตัดตัวอย่างไปตรวจก็พบว่ามันเป็นมะเร็ง
ซึ่งมันจะกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ นะครับไอ้จำนวนนี้มันจะกลายโตเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องลดจำนวนนี้มาไม่ได้ทำหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวครับไม่ได้ทำเม็ดเลือดแดงครับเม็ดเลือดขาวเยอะ เยอะ ก็ถ่ายไปเลยมันเม็ดเลือดขาวเนี่ยส่วนใหญ่เราเจอแล้วก็คนที่จะรักษาให้หายได้คือวิธีที่ดีที่สุดก็คือ transplant คือใช้ไขกระดูก คนอื่น มาแทนซึ่งก็ต้องแมทช์กันก็ต้องหา donor ซึ่งไม่ง่าย ถ้าไม่ทำเคมีบำบัดนะต้องทำแบบนี้
หลังจากการผ่าตัดผ่านไปผมเป็นโรคเบาหวานแผลผ่าตัด 30-40 เข็มนั้นเน่าดำนะครับแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้งช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดเพราะว่าเลือดไหลทุกวันอารมณ์ก็คือว่าทำไมมันแย่อย่างนี้นะครับผ่านไปได้ประมาณสัก2 เดือนแผลก็เริ่มดีหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยแผลเริ่มดีขึ้นนะครับถัดจากมานั้นอีกประมาณเดือนหนึ่งมันก็กลายสภาพอีกจากตรงนั้นมันก็มาที่แก้มขวามาที่หลังแขนซ้ายขวา มาที่ไหปลาร้าหมอเห็นเข้าก็บอกว่าคุณลุงมันมาที่นี่อีกแล้วจำเป็นจะต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง
การเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในมุมของการแพทย์ถือว่ารักษายากไหมครับ
ยากต้องถ่ายเลือดต้องอยู่ที่ไขกระดูก ซึ่งเป็นส่วนที่ผลิตเซลล์
แต่ในมุมของครับ ครับ
ที่จะกลับไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เม็ดเลือดแดง
ครับ
แต่เป็นมะเร็งอยู่ตรงนั้นอะ
รอบที่3ตัดมันออกไปความรู้สึกมันก็แย่ลงมันจะอาละวาดไปถึงไหนเนี่ยต่อไปนี้มันจะไปที่ไหนก็มีการตรวจสอบว่ามันจะไปที่ต่อมน้ำเหลืองไหมก็มีการตรวจต่อมน้ำเหลืองนะครับมีการทำอุลตราซาวด์เพื่อจะหาว่ามันไปอยู่ในส่วนไหนของตับไตหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็เข้าอุโมงค์เพื่อจะดูว่ามันไปอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายบ้างนะครับขึ้นไปที่ประสาทไปที่สมองหรือเปล่า
หรือว่าเม็ดเลือดขาวกลับกลายเป็นว่า
ง่าย
ตอนนี้มี
เพราะ คือถ้าเป็นเซลล์มะเร็งอื่นมันจะเป็นเซลล์มะเร็งที่มันเป็นก้อน
ครับ
แล้วก็จะฝังตัวอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ตามอวัยวะ มันสิ่งที่เราจะทำได้จัดการกับมันด้วย killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาต
อืม
ก็โดยการจัดการกับบริเวณรอบๆของเนื้อร้ายก้อนนั้นมันจะค่อยๆต้องใช้เวลาแล้วเนื่องจากว่าเนื้อร้ายมันฝังตัวอยู่ในอวัยวะบางทีมันก็มีผลข้างเคียงกับอวัยวะอาจจะมีเจ็บมีอะไรได้แต่ถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวเม็ดนั้นมันผิดปกติแล้วมันก็ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด
ครับ ใช่
เซลล์ทีพิฆาตวิ่งหาเลยสบายมาก
อ๋อมันจับง่ายกว่า
จับง่ายเลย
จับง่ายกว่า
กอดติดเลย
<laughs> ครับ
กอดติดแล้วก็ไม่ปล่อยแล้วก็พ่นสารแกรนซามเปี้ยงตายเลย
เราคงตายแน่นอนแล้วนะครับก็ได้อุทิศร่างกายไว้ที่โรงพยาบาลคุณหมอว่า ผมขอเป็นอาจารย์ใหญ่กันแล้วกันเพราะดูแล้วเนี่ย มันคงลามไม่สิ้นสุดผ่านขั้นตอนการผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ยนะครับไม่วิตกว่าเราจะอยู่หรือเราจะรอดนะครับแต่ความคิดในการฆ่าตัวตายนั้นมันไม่มีนะครับไม่เคยท้อแท้เพียงแต่ว่า ไม่สนใจว่าจะอยู่หรือจะตายนะครับมันนิ่งอยู่ก็ได้ตายก็ได้
ปลงละ
จับ
ผมเลยบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเป็นเพิ่งเป็นเฮ้ย
ครับ
เป็นไม่เพิ่งเป็นอะไรมันจะตายอยู่แล้วอะ ทำทุกอย่างแล้ว คือหมดทางแล้ว
รักษาจนไม่รู้จะรักษายังไงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ได้บอกแต่คนใกล้ชิดพี่สาวที่เรายังมีอยู่ก็บอกว่าถ้าน้องตายไปก็จะไปเป็นอาจารย์ใหญ่นะเพราะนั้นพี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง งานศพ นะครับไม่ต้องยุ่งยากที่เป็นอาจารย์ใหญ่ก็เพราะว่าเราไม่มีใคร เราไม่ต้องการให้เป็นภาระของคนข้างหลังเราซึ่งต้องเสียเงินในการเผา เพราะนั้นเป็นอาจารย์ใหญ่ซึ่งเราบริจาคร่างกายไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ลูกไม่บอกให้พี่สาวเป็นคนบอกหลังจากที่เราเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องทุกข์
วันนั้นไม่มีความหวังอะไรเหลือให้อยากใช้ชีวิตต่อเลยเหรอครับถึงต้องทำใจ
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าชีวิตเรามาถึงที่สุดแล้วนะครับ เราอายุ 75 นะครับภาระไม่มีแล้วสิ่งที่เราจะต้องวิตกกังวลมันก็ไม่มีเพียงแต่มีความรู้สึกว่าอยากให้คนที่เขาป่วยเหมือนเราเนี่ยได้อยู่ต่อไปขนาดเราไม่มีกำลังใจเรายังอยู่ได้ถึงขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเขามีคนที่รักต้องอยู่ได้อย่างแน่นอน
คือเขาไม่ทุกข์ ถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่ทรมาน
ครับ <chuckles>
คนที่อยู่กับทรมานมากกว่า
แต่
ช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงให้คีโม แล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ก็มีการเลี้ยงรุ่นที่เรียนหนังสือสมัยมัธยม ก็ไม่มีแรงก็ให้ลูกสาวพาไป บอกว่าพ่ออยากไปลาเพื่อน เขารู้แต่เพียงว่าเราป่วย แต่ป่วยมากขนาดไหนนั้นไม่รู้ เล่าให้เพื่อนฟังว่าเราป่วยนะ ไอ้ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้มาเจอเพื่อนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ มาล่ำลากันนะครับ
ก็คือเคมีบำบัดทำทุกอย่างแล้ว คือหมดทางแล้ว
ก็รักษาจนไม่รู้จะรักษายังไงแล้วนะครับ
ครับ ก็ถึงขนาดไปงานเลี้ยงรุ่น ไปลาพักพวก ธงชัยก็เลยส่งโทรมาถึงผม
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งมีนวัตกรรมมาเล่าให้ฟังว่า เขาสามารถที่ทำให้ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้น มันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไปทำลายเซลล์มะเร็งได้
แล้ววันนั้นลุงโหนกเชื่อไหมครับ
เชื่อครับ แล้วผมก็รู้จักเขามานานเนื่องจากเป็นเพื่อน ไม่ได้ศึกษาไม่ได้สนใจนวัตกรรมตัวนี้ เราเป็นอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องสูญเสีย ทำไมเราจะไม่ทดลองล่ะ เมื่อเราคิดว่ามันเป็นไปได้ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้น เราจะต้องหาย เริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้ จนกระทั่งวันตรวจเลือด คุณหมอก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้อีก แต่ยังมีอยู่
ผมจะบอกคุณโหน่งอย่างเงี้ยคุณจะหายไม่หายขึ้นอยู่กับตัวคุณเราไปช่วยคุณสร้าง KT เซลล์ให้จัดการกับเซลล์มะเร็งมันอยู่ที่ตัวคุณ
แต่หลังจากที่เราทานมันไปอีกระยะหนึ่ง หลังจากที่ไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ใน เลือดเราแล้ว
คือเรากระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน2เม็ดที่เรากระตุ้นคือเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ทั้งสองตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ครับ
ในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียก killer T cell เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาตหน้าที่ของมันก็คือ กำจัดเซลล์ผิดปกติเซลล์ผิดปกติหมายเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ติดเชื้อทั้งหลายแหละสาเหตุก็เพราะเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ที่พื้นผิวของมันจะมีสัญญาณมีตำหนิส่งสื่อออกไปส่งสัญญาณออกไปให้เซลล์ทีพิฆาตรับได้เพราะตรงนี้มันมีเซลล์ผิดปกติอยู่
ครับ
หน้าที่ของฉันฉันต้องวิ่งเข้าไปหานะตามสื่อตรงนั้นแล้วเข้าไปปุ๊บต้องเข้าไปจับติดเลยนะ
ไปครอบมันเลย
ไปครอบไว้แล้วก็เจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินก็พ่นสารแกรนซามสารแกรนซามก็คือยาสารที่ย่อยโปรตีนมันเซลล์มะเร็งคือโปรตีนก็ย่อยสลายไปเลยเซลล์ผิดปกติเท่านั้นที่มีตำหนิ ผมว่าคนอื่นก็เจอ
ครับ
แต่เขาอาจจะไม่เอะใจก็ได้เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ แต่ผมพิสูจน์มาเลยไงจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตายจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็น วัตถุดิบที่เราใช้สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดดูแลโรคมากมายเลยมะเร็งก็เป็นเรื่องหลักงานวิจัยของเราว่า Operation BIM ปฏิบัติการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะภูมิใจกับไปกับอาจารย์
จะภูมิใจรู้เปล่าไม่รู้แต่ว่าผมได้ช่วยเขาแค่นั้นพอละ
เพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเพราะนั้นชีวิตต่อไปนี้เนี่ยก็จะสนุกสนานรื่นเริงทำอะไรก็ได้ที่อยากทำที่เวลาที่เราส่งข่าวไปว่าเราดีขึ้นหรือไม่มีแล้วเนี่ยนะทุกคนก็แสดงความยินดีกันทั้งนั้นแหละครับผมจะบอกว่าคุณได้ทำได้สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดต่อเพื่อนมนุษย์ที่เป็นโรคมะเร็งคุณได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกมากมายได้มีชีวิตอยู่ต่อได้อยู่กับครอบครัวที่เขารักหรือที่ท่านได้ดูคลิปที่ผมพูดนี้นะครับ ขอให้มีความเชื่อมั่นว่ามะเร็งนั้นเราสามารถรักษาให้หายได้ขอให้เชื่อมั่นในนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นชีวิตนี้มีความหวังเสมอครับอย่าไปท้อแท้
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
คุณเป็นเพื่อนรักที่ผมรักมากที่สุด <laughs> โอ้โหพิเชษ เพื่อนรัก <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณที่ให้ชีวิตเรา
ให้ขอบคุณโหนกที่ ให้ความรู้สึกที่ดีๆได้ดูแลเพื่อนคน
เรามีวันนี้ได้เพราะพิเชษเนี่ย